เอาละทุกทีไม่เคยได้แต่งหน้าเลยตอนเช้าก่อนลงมานะคะ ก็คือวันนี้เรามีนัดที่จะไปทำสีผมกันนะคะ ก็เลยฝากลูกไว้กับพ่อ หรือฝากพ่อไว้กับลูกก็ไม่รู้ <laughs> ดูได้ปะประมาณ 3-4 ชั่วโมง
สบายมากไปเลยหน้าที่ดูลูกเป็นหน้าที่ของเราเอง มั่นใจได้
โอเคตอนนี้เราขึ้นรถเรียบร้อยกำลังขับรถออกไปนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นห่วง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเลี้ยงกัน2คนหรือไม่ก็เบลก็จะเป็นคนเลี้ยงคนเดียวนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ห่วงเรื่องที่เขาเลี้ยงไม่เป็นนะคะ แต่จะห่วงเรื่องที่เขาทำงานไปด้วยนะคะ ลูกก็อาจจะแบบร้อง แต่ก็ยังไงก็เชื่อเขาว่าเขาจะทำได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเบลจะถ่ายดูนะคะว่าวันนี้เบลจะทำสีผมสีอะไรดีอะนี่เพิ่งได้ออกจากบ้านคนเดียววันแรกหลังจากคลอดลูกมานะคะเพิ่งจะได้แบบว่าไปทำนู่นทำนี่นะคะ สิ่งที่อยากทำมากก็ดูอยากต่อขนตามากเลยอะไปละบ๊ายบาย
ตอนนี้น้องนิต้าก็กินนมเรียบร้อยแล้วแน่ หลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับทานนมไปตอนประมาณ 8:50 น่าจะตื่นทีประมาณสัก2ชั่วโมงหรือไวกว่านั้น one day พ่อบ้านนะครับระหว่างรอคุณแม่เขาไปทำสีผมอยากให้เขาได้ออกนอกบ้านบ้างเขาจะได้ไม่เครียดดังนั้นเนี่ยถ้าพ่อบ้านเนี่ยสามารถให้ทางแม่บ้านเนี่ยเขาออกไปเที่ยวบ้างจะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากสิ่งแรกที่เรากำลังจะทำในวันนี้นะครับล้างขวดนมก่อนเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเราเอาขวดนมน้องนิต้าเนี่ยขึ้นไปด้วย ที่ล้างขวดนมที่เราใช้โคโดโมะแต่ว่าเอามาใส่ขวดซอสมะเขือเทศเปิดปิดง่ายจุกเล็กเราก็สามารถบีบใส่ที่ล้างแล้วก็ล้างได้เลยที่ล้างเนี่ยก็จะเป็นฟองน้ำเราสามารถกด แล้วก็ถอดเปลี่ยนได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนทั้งอันซึ่งการซื้อไอ้ฟองน้ำเนี่ยมันถูกกว่าโอเคตอนนี้เราก็ล้างขวดนมเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำการนึ่งเราใช้ ยี่ห้อคาเมล่าในการนึ่งนะครับขวดนมเราจะนึ่งเป็นชุดชุดกลางวันชุดกลางคืนนะครับ แล้วก็ปิดฝา กดเริ่มเมนนวลแล้วก็ปล่อยไว้เลยครับก่อนที่จะมาถ่ายตรงนี้ได้ซักผ้าเอาไว้ซึ่งเป็นผ้าเด็กระหว่างเครื่องซักผ้าซักก็มาอบ
ระหว่างรอมันอบก็ไปดูผ้า พอดูผ้าซักเสร็จก็เอาไปใส่เครื่องอบ
เนี่ยตู้เย็นอย่างเงี้ยครับอะไรที่มันประหยัดแรงเราได้เราก็ทำ เวลาที่คุณแม่เนี่ยเขาคลอดลูกเนี่ยครับความลำบากแรกที่เขาจะเจอเนี่ยครับถ้าไม่นับเรื่องของการคลอดนะนั่นก็คือนมบางคนบอกว่านมเนี่ยกว่าจะเค้นออกมาได้เนี่ยลำบากมากซึ่งตอนนั้นเราอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเราก็ไม่เคยมีลูกมาก่อนแล้วเราก็ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยคือให้กำลังใจแล้วก็เวลาที่เราช่วยเนี่ยเราก็พยายามบอกว่ามีหมออะไรที่สามารถช่วยได้เขาปวดหลังก็เอาหมอกายภาพมาช่วยในการดูแล้วก็ตอนที่เขาเจ็บนมหรือนมกำลังคัดเนี่ยเราก็เอาพยาบาลที่อยู่วอร์ดเนี่ยครับเอาเข้ามาช่วยเต็มไปหมดเลยเรามีความรู้สึกว่าอันไหนที่เราสามารถทำได้เนี่ยเราก็ทำนะครับตอนนั้นซึ่งมันก็เป็นแป๊บเดียวแล้วมันก็ผ่านสถานการณ์นั้นมาแล้วทุกอย่างมันก็ดูราบรื่นดีนะครับตอนนี้ทุกอย่างดู happy นะครับอ่ะ ต่อเคยซื้อมาแล้วไม่มีปัญหามันเป็นที่เก็บนมแบบเวลาที่เราขวดใส่ใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนฝาเปลี่ยนอีกชั้นหนึ่ง หลายคนอาจจะมองว่าโหเนี่ยโคตรดีเวลาไปไหนจะบอกไอ้เนี่ยโคตรลำบากเพราะอะไรรู้ไหมถ้าคุณอยู่กลางวันเนี่ยอาจจะลำบากน้อยแต่ถ้าคุณอยู่กลางคืนตื่นมาตอนกลางคืนเนี่ยคุณลำบากเยอะเลยลำบากตรงนี้ผมยืนอย่างเงี้ยแล้วผมก็ตื่นนอนมาแล้วก็ซื้อใช่ไหมเสร็จแล้วก็บิด1 2แล้วก็มันหลายชั้นมากมันยุ่งยากอ่ะและความยุ่งยากอันที่สองนะก็คือพอคุณเทนมเสร็จปุ๊บนมแม่งติดตรงเนี้ยเคยเอาช้อนอ่ะขูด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 ได้นมอีก3ออนมันเลยมีความรู้สึกว่าของชิ้นนี้ถูกแต่พอใช้อ่ะรู้สึกเสียดายเงินอีกอันนึงอันนี้คือโคตรพีคนี่คือเครื่องอุ่นนมสิ่งที่ไม่ได้ใช้มันเพราะต้องมานั่งรออย่างเราปั๊มนมแม่ใช่ไหมแล้วใส่ซองนมแม่ไว้แล้วเอาไปใส่ฟรีซพอใส่ฟรีซเนี่ยเราเอาใส่ขวดนมใช่ไหมแล้วเรามาอุ่นในเนี้ย
เราต้องรอมันเดือดรอตั้งแต่อุณหภูมิศูนย์น่ะซึ่งเราก็เลยตัดวิธีการเราเอาน้ำร้อนเนี่ยเทใส่กระบอกอะไรก็ได้แล้วเอานมเนี่ยใส่เข้าไปเลยเอาแค่พออุ่นพอไม่เย็นน้องกินได้
ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ใครดูอยู่แล้วอยากได้เดี๋ยวแจกให้อ่ะเดี๋ยวให้ดูเครื่องนึ่งมันก็จะเป็นอะไรเงี้ยนะครับมันฆ่าเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วมันอบแห้งน้ำในนั้นมันก็จะเดือดเดี๋ยวนะวิ่งเดินมาเช็คหน่อยว่าเขายังโอเคอยู่ไหมเตียงเขานะครับก็ไปซื้อพวกรถเข็นอะไรมาแล้วก็ได้แถมมากลายเป็นว่าไอ้ของแถมเนี้ยดีสุดเลยน้องนิต้าเนี่ยชอบใช้มันมาตลอดเลยซื้อที่นอน2อันนะครับสรุปติดของแถมอันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานเดินมานิดนึงก็จะเป็นห้องลูกสังเกตว่าห้องลูกเนี่ยครับจะเป็นกระจกหมดเลยกระจกสีชานะครับข้างนอกมองมาไม่เห็น ถ้าข้างในไม่เปิดไฟตัวอักษร ABC นะครับสั่งจากออนไลน์เลยเผอิญตอนสั่งมาก็คำนวณมาแล้วนะว่า1แผ่นเนี่ยเท่าไหร่นะครับพอคำนวณไปคำนวณมาขาดครับในระหว่างนี้รอพาน้องไปอาบน้ำรอซักเสื้อผ้าสำหรับ3ชั่วโมงของการที่คุณแม่เนี่ยครับไปทำสีผม โอเค ตอนนี้เรากำลังจะพาน้องนิต้าไปอาบน้ำนะครับปล่อยน้องไว้ข้างบนก่อน แล้วเราก็ต้องมีอุปกรณ์อาบน้ำที่อยู่ด้านล่าง มันคือ กล่องใส่เป็ด มันจะมีอุปกรณ์ที่อยู่ในนี้ มีสำลีที่เช็ดปากผ้าอ้อม มหาหิง ที่ทาคิ้ว โลชั่นต่างๆ อย่างแรกเราก็ต้องเตรียมผ้าห่อตัว แล้วก็น้ำอุ่น <sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะ โอเค ก็เมื่อกี้หลังจากอาบน้ำแล้วก็พาน้องมากินนมแล้วก็นอน เหนื่อยมาก แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่า ก็ยังไม่เห็นวี่แววคุณแม่จะกลับมา ไม่เป็นไร โอ้ไม่ใช่เที่ยงกว่าด้วยบ่ายโมง
ทุกคนตอนนี้เบลก็ทำสีผมเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า มันเกินเวลาไปประมาณแบบชั่วโมงกว่าๆเลยอะที่นัดกับคุณพ่อเขาไว้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไม่ส่งข่าวมาเลยอะไม่อัปเดตเลยว่าแบบลูกอะไรยังไง สงสัยจะไม่มีปัญหาหรือว่ากำลังมีปัญหาอยู่ก็ไม่รู้อะเดี๋ยวยังไงก็เบลก็จะรีบขับกลับบ้านนะคะ ไปหาน้องลิต้านะคะ
เขาบอกว่าเวลาที่น้องหลับเนี่ยเราต้องหาอะไรกินแล้วก็หลับด้วยถ้าไม่งั้นเนี่ยน้องตื่นเราตื่นตอนน้องหลับเราไม่หลับเนี่ยร่างกายเราจะแย่เอา
มาแล้ว เป็นยังไงบ้างทั้งสองคนใช่ลิต้า สบายเลยเหรอ ไม่มีหมามีสบายเหรอ
ตาสบายเลย
เหนื่อยไหมคะป๊าป๊าสัมภาษณ์หน่อย
ไม่เหนื่อยเลยครับ เหนื่อยเหมือนกันนะ
กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> เออ อย่างนี้เธอก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านได้เลยดิ
หาตังค์ให้เราด้วยนะ
โอเค